จะเอ๋
อยู่กับแม่ไม่ได้โดนแดดนะ ออกมาเที่ยวมั่ง
ตนของเราสิคะแยกเขี้ยวใหญ่เลย
ห้ามจับนะคะ
ไม่เคยออกมาก่อนเลย ดูสิคะทุกคนตื่นเต้นกันใหญ่เลย ทั้ง3ตัวเกิดเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมค่ะ เป็นเพศเมีย2 เป็นเพศผู้1
อะไร
สังเกตนะคะว่าบนหัวเขาจะมีจุดๆๆนะคะ คุณหมอประจำตัวบอกว่าถ้าโตขึ้นแล้วจุดจะหายไป จะเป็นสิงโตตัวใหญ่หรือว่าเป็นสิงโตตัวผู้ผู้ใหญ่ เด็กๆก็เดินกำลังแวะมาดูกันใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผอ.ธนพัฒน์ พงษ์พมร แล้วก็คุณประเสริฐศักดิ์บุญตระกูลพุทธวี หัวหน้าโครงการวิจัยแพนด้านะคะ สนใจลูกสิงโตกันใหญ่เลย
ต้องดูครับ ไม่ต้องดูครับไม่
ครับอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับแล้วก็มารับขวัญเจ้า สามตัวน้อยนะครับในเรื่องของเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับรวมทั้งมาดูสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพนด้าโคอาล่านะครับแล้วก็มาเรื่องของแมวน้ำแล้วก็รวมทั้งยีราฟม้าลายนะครับรวมทั้งช้าง ซึ่งช้างก็กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ ซึ่งเราคงจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ขึ้นมานะครับว่าเราคงได้ลูกช้างที่เกิดในสวนสัตว์เชียงใหม่ของเรานอกจากนั้นก็มา ดูอควาเรียมนะครับมาเล่นสโนว์โดมแล้วก็มาโหนสลิงนะครับขึ้นมามีความตื่นเต้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านครับมาเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่